สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครูชิตจะพามาดูแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับนักเรียน ที่ต้องการศึกษาด้วยตนเองนะครับแล้วก็ทั้งคุณครูที่ต้องการที่จะนำไปสอนนักเรียนนะครับเป็นแอปทางด้าน คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับเป็นแอปฟรีด้วยนะครับที่เป็นแอปสำหรับ ทดลองเสมือนจริงนะครับหรือแอป Simulation ชื่อว่า PhET Simulation นะครับ เป็นแอปฟรีนะครับจาก University of Colorado นะครับแล้วก็มีท่านอาจารย์คนไทยนะครับ ที่ได้แปลแล้วก็เรียบเรียงเป็นภาษาไทยนะครับแอปนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับแต่ถ้าเป็น Android เนี่ย มันจะ ครอบคลุมกว่า iOS นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้ง ผู้ที่ทำแอป แล้วก็ทั้งผู้ที่แปลแอปมาด้วยนะครับเดี๋ยวในตอนนี้เดี๋ยวครูจะพาไปดูแอปนี้เลยนะครับว่ามันดียังไงนะครับ ลองโหลดเอามาเก็บไว้ในเครื่องนะครับ นี้เมื่อเปิดมาแล้วนะครับก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้แหละนะครับ แรกๆนะครับมันจะแบบแรนดอมไปเลยนะครับสุ่ม ทั้งคณิตศาสตร์เคมีชีวะ ฟิสิกส์นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการ เลือกเป็นหมวดหมู่นะครับให้ติ๊กที่ ขีด3ขีดด้านบนขวานะครับมันก็จะเลือกมันก็จะ แบ่งมาให้นะครับ แล้วก็ ลองเลือกวิชาดูนะครับ สมมุติผมเลือกเป็นฟิสิกส์นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น เฉพาะเนื้อหาที่เป็นฟิสิกส์มาให้เรานะครับมันก็จะดูง่ายทีนี้นะครับ ก็ ลองเลื่อนดูนะครับ ถ้าเป็น Android นะครับทราบว่าน่าจะ ครอบคลุมกว่านี้นะครับมีเยอะกว่านี้นะแต่ถ้าเป็น iOS นะครับอาจจะมีจำนวน lab จำนวน การทดลองที่มันน้อยกว่า นะครับ อันนี้ก็จะอัปเดตเรื่อยๆอยู่นะครับเห็นเขาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพามาดูสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างเช่นอะไรดี อย่างเช่น การเคลื่อนที่แบบ projectile อะไรทำนองนี้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีฟังก์ชันประมาณนี้แหละนะครับก็จะมี ลูกเล่นเยอะเลยนะครับ บางแอปนะครับเราสามารถทำเป็นเกมได้ด้วยนะครับอย่างเช่นแอปตัวนี้นะครับ การเคลื่อนที่แบบprojectile นะครับ เรายิงยังไงให้โดนเป้าอะไรทำนองนี้นะครับปรับมุมปรับความเร็วได้นะครับ มีเรื่องของแรงต้านอากาศมาให้ด้วยนะครับ ลองยิงไปประมาณนี้นะครับ เราลองปรับมุมนะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เราสามารถใช้การคำนวณแล้วก็ลองมาปรับระยะดูได้ นะครับ ว่าในสิ่งที่คำนวณมามันตรงกับในสิ่งที่เราเห็น ในแอปไหม อะไรทำนองนี้นะครับ ดีมากเลยนะครับ มีทั้ง ที่เป็นเวกเตอร์ อะไรความเร็วอะไรทำนองนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ทุกแอปนะครับก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ มี ฟังก์ชันให้เล่นเยอะเลยนะครับ ในลองอีกสักตัวหนึ่งสำหรับฟิสิกส์นะครับ อย่างเช่นเรื่องของ ไฟฟ้าแล้วกันนะครับ มีทั้งที่เป็นปฏิบัติการนะครับ เราสามารถเอาตัวต้านทานนะครับเอาแบตเตอรี่ ออกมาสมมุตินะครับ มีเส้นลวดนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีหลอดไฟนะครับ ปึ๊บ ฟึบโอเคนะครับ อันนี้ต้องใส่ตัวต้านทานนิดนึงนะครับ ทุกท่านลองเล่นดูได้นะครับ เราสามารถ สำหรับคุณครูนะครับสามารถนำมาเป็นสื่อการสอนนะครับแล้วก็นักเรียนเราก็สามารถลองเล่นดูได้นะครับเป็นแอปเสมือนจริง นะครับ โอเคมีโวลต์มิเตอร์นะครับ เราสามารถวัดความต่างศักย์ ได้อะไรทำนองนี้นะครับ หรือมีแอมมิเตอร์ด้วยนะครับ แอมมิเตอร์นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของฟิสิกส์มีเยอะเลยนะครับอาจจะลองโหลดมาเล่นดูนะครับน่าจะเหมาะ สำหรับ นักเรียนนะครับแล้วก็คุณครูด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับเอาเป็น Biology แล้วกัน ชีววิทยานะครับ ชีววิทยามีอะไรเอ่ย อย่างเช่นโอเค การมองเห็นสีนะครับ ชีวะจะน้อยหน่อยนะครับ โอเค จะมีเรื่องของแสงสีนะครับ ถ้าแสงสีแดงเข้าตาเราเราจะมองเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็จะมี อะไรนะ โอเคมีแผ่นกรองแสงนะครับ แผ่นกรองแสงสีแดง แสงสีแดง แผ่นกรองแสงสีเหลืองนะครับ เราจะ อ๋อนี่เป็นแสงสีนะครับเดี๋ยวนะ ถ้าแผ่นกรองแสงสีแดงนะครับสีเหลืองผ่านได้ไหมในทำนองนี้นะครับ แผ่นกรองแสงสีเขียวสีเหลืองผ่านได้ไหมทำนองนี้นะครับ คือมันสามารถมีลูกเล่นเยอะเลยนะครับ ทั้งที่เป็นคณิตศาสตร์นะครับที่เป็นเรื่องของกราฟนะครับ ก็มีนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ คณิตศาสตร์ครับเป็นกราฟเส้นตรงนะครับ ถ้า x เท่านี้ y เท่านี้ slope เป็นเท่าไหร่อะไรทำนองนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนดูนะครับ ก็มีสูตรคำนวณให้ด้วยนะครับ โอเคเนาะนี่ก็คือแอปคร่าวๆนะครับเดี๋ยวลองดูให้ครบก่อนนะครับเอาเคมี มีอะไรบ้างมีอะตอมนะครับ มีรูปร่าง พันธะของ อะตอมอะไรทำนองนี้นะครับ มี ตัวนี้ก็จะเป็น สถานะของสารนะครับเราเพิ่มความร้อนนะครับ โมเลกุลของ สารในนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ลดความร้อนลงนะครับ โมเลกุลของแก๊สอะไรพวกนี้จะเป็นยังไงนะครับ มีออกซิเจนมีอาร์กอนอะไรทำนองนี้นะครับ โอเคเนาะสำหรับ คลิปนี้นะครับก็อยากจะพามาแนะนำคร่าวๆนะครับว่าแอปนี้มันดีแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ท่านอาจจะลอง โหลดมาแล้วก็ลองเล่นดูได้เลยนะครับเพราะว่าแอปนี้เป็นแอปฟรีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับอันนี้เป็น EP พิเศษนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ